สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 ตั้งอยู่ที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ มีเขตอำเภอที่รับผิดชอบ 5 อำเภอ คืออำเภอฝาง อำเภอชัยปราการ อำเภอแม่อาย อำเภอเชียงดาว และอำเภอเวียงแหง บริหารงานภายใต้การนำของนายกิตินันท์โนสุ เป็นผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ และรองผู้อำนวยการ 7 คน ได้แก่ นายเอื้อคุณาจันทร์ นายภูนศักดิ์แย้มละออ นายพัฒนพงษ์พวงทอง นายสมโพธศรีชนา นายเทวินสร้อยเพชร นายชาลีตังเยา และนายสุพจน์เจริญทรัพย์ โดยมีกลุ่มงานบริการและรับผิดชอบงานต่างๆ 7 กลุ่ม 1. กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา 2. กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา 3. กลุ่มพัฒนาบุคลากร 4. กลุ่มนโยบายและแผน 5. กลุ่มอำนวยการ 6. กลุ่มส่งเสริมสถานศึกษาเอกชน และ 7. หน่วยตรวจสอบภายใน บริหารงานตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการอย่างมีคุณภาพ มีผลงานที่ผ่านมาดังนี้ จัดการอบรมการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา เริ่มจากโรงเรียนต้นแบบ 3 โรงเรียน ได้ดำเนินการพัฒนาจนโรงเรียนต้นแบบ สามารถเป็นตัวอย่างให้กับโรงเรียนอื่นๆ ในสังกัดได้เป็นอย่างดี ทำให้เกิดการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ครั้งที่ 1ได้จัดการอบรมให้กับครูทุกคนในทุกโรงเรียน ครูมีความรู้ความสามารถ นำความรู้ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ครั้งที่ 2 อบรมครูหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ 8 กลุ่มสาระ จำนวน 200 คน โดยให้ความรู้เรื่องการออกแบบการจัดการเรียนรู้ และเทคนิควิธีการสอน พร้อมทั้งการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ ICT เป็นสื่อในการจัดการเรียนการสอน ครั้งที่ 3 ครูนำผลงานที่เกิดจากการอบรมไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้กับนักเรียน และนำสิ่งที่ทำประสบผลสำเร็จมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และเพื่อเผยแพร่ผลงาน ในโครงการ SP2 โครงการไทยเข้มแข็ง โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในกลุ่มสาระหลัก วิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาไทย โดยทำการอบรมพัฒนาทั้งระบบ ทั้งผู้บริหาร ครูผู้สอน และตัวผู้เรียน โครงการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม โดยเน้นคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 8 ประการ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน 1. รักชาติศาสตร์กษัตริย์ 2. ซื่อสัตย์สุจริต 3. มีวินัย 4. ใฝ่เรียนรู้ 5. อยู่อย่างพอเพียง 6. มุ่งมั่นในการทำงาน 7. รักความเป็นไทย และ 8. มีจิตสาธารณะ การพัฒนาบุคลากรทั้งระบบ เป็นการพัฒนาผู้บริหารโรงเรียนทุกคน ทุกโรงเรียนในสังกัด เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ พัฒนาคุณภาพการศึกษา ตามกระบวนการปฏิรูปการศึกษารอบ2สำหรับตัวผู้เรียนก็ได้จัดกิจกรรมที่ฝึกผู้เรียนให้มีความเป็นประชาธิปไตย โดยนำกระบวนการแบบวิถีประชาธิปไตยในโรงเรียน ซึ่งมีคารวธรรม สามัคคีธรรม และปัญญาธรรม โดยจัดกระบวนการเรียนการสอนแบบสภานักเรียน กิจกรรมลูกเสือ ฝึกความมีระเบียบวินัย จัดระบบดูแลช่วยเหลือให้โรงเรียนมีความเข้มแข็งในการดำเนินงาน พร้อมทั้งพัฒนาผู้เรียน เปิดเวทีให้ผู้เรียนแสดงความสามารถในการเรียนรู้ในกระบวนการเรียนการสอนในโรงเรียน การแข่งขันทักษะทางวิชาการต่างๆ สำหรับการให้โอกาสทางการศึกษาสำหรับเด็กไร้รัฐ ไร้สัญชาติ ก็ได้รับงบประมาณจากองค์การยูนิเซฟประเทศไทย สนับสนุนงบประมาณจัดทำโครงการ ไร่ส้มสู่สวนคอนกรีต ในส่วนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 ดูแลในด้านงานวิชาการ จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาแบบพิเศษ เช่นหลักสูตรบูรณาการ และจัดดำเนินการในรูปแบบหลายรูปแบบ ในรูปแบบห้องเรียนสาขา มีโรงเรียนบ้านแม่สูนน้อย เป็นโรงเรียนแม่ มีผู้บริหารโรงเรียนคือนายธงชัยพรหมพันธ์ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ลักษณะห้องเรียนจัดอยู่ในสวนส้มของเอกชน และมีครูอาสาไปทำการจัดการเรียนการสอนร่วมกับครู และนอกจากนี้ยังมีมูลนิธิกลุ่มเพื่อเด็ก ก็ให้การสนับสนุนในการบริหารจัดการด้วย ในการพัฒนาทุกด้านที่กล่าวมานี้ เป็นความพยายามของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 ที่จะให้ผู้เรียนทุกคนเป็นคนดี คนเก่ง และมีความรู้ มีความสุข ตามจุดหมายของหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551